สวัสดีครับ ผมมีอะไรจะบอกด้วยนะครับ ซึ่งในโทรศัพท์กับผมอะ คือมัน พอผมอะกดคำว่าแอปอยู่ดีอะ มันก็เลย ลบแอปหมดเลย RV Roblox กับ Facebook กับ แชทเฟซแล้วก็เนี่ย IG ก็ด้วยครับไลน์ก็ด้วย หรือทั้งหมดทุกอย่างด้วย TikTok ก็ด้วยครับ ซึ่งอะผมอะเครียดมากเลยครับตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ จริงผมอะไม่มีทางเลือกแล้วก็หยิบ ไม่ก็ไม่ใช่หยิบนี่อัดคลิป นะครับ ใครคนไหนที่ดูคลิปนี้อะถ้าเป็นเพื่อนผมหรือ พวก พวกน้องๆน้องๆที่ติดตามผมอยู่อะ เออประมาณนั้น อย่าลืมเอาลิงก์คลิปผมอะ ให้คนในกลุ่มมือแชทส่วนตัว ส่งให้เลยด้วยครับ YouTube ก็ยังไม่โดนครับ ช่องผมยังอยู่ดี ขอบคุณครับ